ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน ค่ะ ไปซื้อไข่ก่อนเด้อ ซื้อ ซื้อไข่แน่
หมดเป็นอยู่เลย
แกงหน่อไม้บริเวณรถเจ็บท้องว่ะ
เนี่ยเนี่ยนะมันเป็นโรคกระเพาะ
นั่นล่ะกินแห้งแท้นะ
อืม
กินพาตักเอาตักเอา
โอ้มันหิวเนาะ มันไม่ได้กินหึงแล้วเย้า
พอรถเจ็บคือเก่าละบัดเนี่ย ไข่ยี่สิบบาท ไข่ยี่สิบบาทค่ะ เจ้าของร้านอยู่หรือเปล่า แหมนาเตนี่เนาะ ขายไข่ก็ดูแต่มวยว่ะ
อยากดูมวย
มวยหนึ่งข้าวเด้บ่เห็นคือมือบอก
ไม่ได้ดูนะ มันต่อยไม่เป็นนั่น
เฮ้ย เดี๋ยวเลาะไปดูน้องหนิงก่อนมันขาย มันขายทุเรียนมันขายแบบไหนวะ อืมดู ทุเรียนเต็มต้นเลยกู เออ นี่ทุเรียนค่ะ โอ้โหนี่เลย ทุเรียนนี่เต็มต้นเลยอยากกินทุเรียน ไปดูก่อน นี่ค่ะ ยามมื้อแลงบรรยากาศ บรรยากาศมาน้อยมาน้อย โอ้ เอาแม่ไปเข้าบ้านบ่
ว่าลองไปไหน
จะมาดูอันนั้นอันนิงอะ ทุเรียนไอ้หนิง
อืมเขาเอาไปขายอยู่ปะลง
โอ้ไม่เป็นไรก็กลับบ้าน เนี่ยไม่ต้องมาดมเลย ไป โอ้บักนี่อันนี้นี่ ชื่ออะไรวะ มหาดม ตัวน้อยนะก็เอาไปบ่ อ๋อ นี่มาพอดีเลย ใช่อันนิงเปล่าวะ เบิดแล้วละมั้งทุเรียนไอ้หนิงอ่ะ ฮ่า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  ไอ้นิงขายเบิดเลยละบ่
เอาไปเลาะขายเลยป้า
ขายเบิดแล้ว ก็คือขายดีแท้
เอาไปไว้อยู่บ้านคุณบุญ
คือขายดีแท้วะ
ยังไม่หมดครับ
เอาไปไว้อยู่บ้านคุณบุญ จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจอีหยังกระดอแท้ อื
เอาไปฝากอีแม่เส
ม
เด้ทุกคนเราจะดูเส ไปจะได้จะแพ็ค
อันนี้ขายแบบเลยเถอะเนี่ย
อันนี้เขาสั่ง
อันนี้เขาสั่งแล้วครับ
บ่
อัน
ขายแพ็คละสองร้อยห้าสิบ
เป็นแบบนี้แหละครับแมนแบบนี้
อันแพ็คหนึ่งนะ
ใช
เลย
่
เออ
เย็ดเป็นแพ็คแบบนี้เลยล่ะ
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ครับผม
ค่ะ
สองแพ็คหนึ่งกิโลสี่ร้อย
อันนั้นเขาสั่งเลยเนาะ ไม่เป็นไรมาดูเฉยๆพรุ่งนี้ก็ได้
ชัน เออพึ่งก็ได้
ไม่ได้รีบ
ลูกสู่ห้องตาจ้ะ
นี่นะคะนี่สองร้อยค่ะ
เจ๋วเลยค่ะ โอ้ยเจ็บมันประสุมเนาะลืมลืม
ไอ้นั่นมันเป็นเบาหวานกลัวมันกินเยอะย่านมันอันนี้วะ
ลุงถามบอก
เบาหวานนี่พิษใช้ได้อันนี้นะ
แมนแมนแมน
ไอ้รถนะ
อ๋อ
อืมอืมพิษแท้ๆได้ขึ้นทันทีเลย
อีรถ อีรถบ่
เออมันเป็นเบาหวาน
อืม ไปซื้อ
กินภูหนึ่งก็สมภูหนึ่งแท้เด้อ
คือว่าจะอาบน้ำ
พี่จะซื้อไข่บ่
อืม
เขาก็มันไปซื้อไข่
ชื่อไข่ มันบ่มีหยังกินเนาะชื่อไข่แล้วต้ม ไข่ก็คือลูกน้อยแท้วะ โอ้ยลูกไข่เบิ่งเลยสู
ไปซื้อซื้อ
อืม
เพื่อนอีงำบ่
อืม เงือดหลาย
เรียกว่าไม่แม่นวันอาทิตย์เลย
เออแม่ดูมามาท่าตากระดุยไหม ลืมค่อยกะ เดี๋ยวมาดูไอ้แย้มก่อนวะ แย้ม ทำอะไรวะ แกทำอะไรเย็นดีแท้ อย่ามาเห่าเด้อ รถใครมาวะ สาวสั้นบ่ เออสาวสั้นมานะเพื่อนเพื่อนก็ไปเนาะ ฮะ โอ้ยไปต้มไข่นะชื่อไข่ บ่มีหยังกินเนาะ ตากระด้อยบ่มาไหม ลืมไหม เมื่อตอนเที่ยงมึงบอกไปเล่นบ้านกูแม่เขากินแกงหน่อไม้ โอ้ยกูกินแกง มี กูนี่แล้วแกง ปกติมันมาเว้ยวะ มื้อนี้มันบ่มาวะสงสัยมันไป พุ่นบ่วะ แกงหน่อไม้มีบักแอมมีเมียมันน่าตาย เขาแม่บักซักแบ่งให้เขา
บอก อยู่เฮือนได้แล้ว
จงนอ อียูเพว่าแกงเต็มหม้อรถเนี้ยเพื่อคนอื่นบ้ากูเมื่อยเว้ยวะแกงเต็มหม้อบ้าบ่มึง
เพื่อ เพื่อไปหา
มันนั่นละ
บอก
หน่อไม้สดหน่อไม้หน่อไม้อันนั้นดอกหน่อไม้อันเขาปลูกเอานะ
เออ
ไม่นะ
ไผ่เล้ง
เออแซ่บดอก อีเล็กมาพร้อมบ่
มากับอีจัน
อ๋อ
มาส่งกาย
ค่อยมาเบิ่งแล้วโอ้ รถนี่เอาไปประจำเลยเนาะนาย โอ้ คักขนาด เบ้า
อยากกินอย่าง
ยอม
ขึ้นมากินคำมากิน สิเสพ นอน มาโอ้ยดื้อดื้อค่ะโทรศัพท์เอามาเป๊ะ
เอาอีกแล้ว
เออ หมอน
<laughs>
<laughs> หมอนก็อยู่
โอ้ โอ้ตายเลยยากแต่นำมาเนาะ
อ๋อกูดู
บรรยากาศบ้านกกอกประมาณนี้นะคะมื้อนี้เหมือนฝนจะตกไหม
สมพอกูยังว่าสมบอยมันเอ็ดหยัง มาเบิ่งแล้ว
มานี่ติ
เออโทรศัพท์ก็อยู่ผูก หมอนก็อยู่ผูก
อืม
โอ้ ตาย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  ชิบหายเลยมานี่
เอามามาเลี้ยงเอาเมียงมาอม <laughs> มันเคยที่ไหนว่าดื้อ
ดื้อดื้อ
เออ ค่ะเนี่ยคนมาแต่บ้านกรุงเทพค่ะ โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์มึงดื้อบ่แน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 ่ แม่